ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแม่นี่นะคะก็คือปีกสิพาเฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้เมนูเฮาก็คือต้มไก่นะคะ ก็สิมาเบิ่งเครื่องเคียงเครื่องเคียงก็เหมือนเดิมนะคะข่าตะไคร้ แล้วก็อัน หอมกระเทียมพริก ใบมะกรูดนะคะคั่วซะก่อน นะคะ
อืม
แล้วก็สิมีไก่ ค่ะสะโพกไก่คือเก่าแล้วก็ผัก น้ำบักนาวเกลือแล้วก็ ผงนัวแป้งนัว
อืม
ตอนนี้น้ำเขากะเดือดแล้วนะคะสิไอ้พริกสิใส่เกลือไปก่อน ไปขึ้น
อ๋อน้ำเดือดแล้วบ่พี่เปียก
จ้าน้ำเดือดแล้วจ้า
ป๊า ดโถ
สิใส่เกลือลงไปก่อน
นึกว่ามันเฮ็ดหยังอักเฮ็ดหยังแต่เช้าซั่นดอก
แล้วก็เฮาก็ตามด้วยนี่
อื
นะตามด้วยนี่ลงไปเลย
ม อ๋อใส่เกลือแล้วก็ใส่เครื่องเทศ
ที่เฮาคั่วไว้ แม่นค่ะใส่เครื่องเทศที่เฮาคั่วไว้นั่นล่ะ
อืม
เฮาก็
ข่าเฮาก็คั่วติพี่ปิ๊ก
คั่วเบิดค่ะคั่วเบิดทุกอย่างแม่น้
คั่วเบิดโอ
แล้วเฮาก็รอให้น้ำมันเดือดๆเฮาก็จั่งลงใส่ไก่ลงไปเพื่อให้สมุนไพรที่เฮาคั่วไว้ให้มันออกไป ให้มันซึมเข้าไปในน้ำก่อนนะคะเพราะว่ามันจั่งสิบ่คาว
อื ม โอ้โอ๊ยหอม
จ้ะเดี๋ยวมันก็เดือดแล้วนี่เพราะว่าหม้อมันเดือดเต็มที่แล้วเนาะ
อืมอืม
จ้ะนั่นล่ะ เฮาก็ท่าให้มันเดือดเดือด
ถ้าเดือดเนาะ
เอามาเฮ็ดอีหยังกันนี่ล่ะเอาสิเฮ็ดกับข้าวยามใดก็บอกว่าบอกแม่แหน่แม่สิมาเข้านำเออ
เอา เออ
อัน จอบเฮ็ดแต่สองคนเนาะคันแม่น่ะบ่ได้กินแม่ก็เลยบ่ได้เข้ามาเดี๋ยวนี้
ข้าจะเขียนคิวติ
เอาแม่แต่กินเนี่ยข้าแต่เขียนคิ้วงามๆอยู่หั่นเนาะก็เลยบ่เอิ้น
แล้ว
แม่ว่าเรื่องกับข้าวนี่แม่เบิ่งน้องเขาเฮ็ดแล้วแม่มีความสุขนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องอีหลีนี่เว้าจากใจเลยคันเห็นน้องปิ๊กเฮ็ดกับข้าวยามใดแม่นี่มีความสุขมีความสุขเวลาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นสิอธิบายเนาะว่าเพิ่นเตรียมเครื่องจังใดจังใด
อืม จ้า
เออแม่นี่เฮ็ดบ่เป็นเนาะมีแต่น้องเฮ็ดให้กินแม่นี่ก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วแม่ก็นี่โอ้มีความสุข
แม่ฮู้บ่ว่ามื้อนี้น่ะพี่ปิ๊กเพิ่นจัดเมนูรังสรรค์เมนูอิหยังเอาลองทายเบิ่ง
เมนูอิหยังก็ต้มไก่นั่นตัวเนาะแม่เห็นมันต้มไก่ก็ต้มไก่นั่นตัวสิเมนูอีหยัง
แสดงว่า
<laughs>
เพิ่นจะแอบได้ยินเนาะเว้าว่า
เอาต้มไก่ต้มไก่นี่มันบ่คือจั่งต้มไก่บ้านธรรมดาเด้อแม่
อ่า มันสิมีหยังพิเศษเข้ามาบัดนี้
มันเป็นมีสูตรพิเศษเคล็ดลับของพี่ปิ๊ก
อ๋อคันว่าสูตรพิเศษแม่ก็บ่กล้ากินนำดอกเด้อจะใส่หยังให้แม่กินได้บัดนี้
ว้าย ว้ายแม่มันสูตรพิเศษนี่หมายถึงว่าเพิ่มความแซ่บเพิ่มความอร่อย
อืม
น้ำมันเดือด
อืม
เนาะบัดนี้
แล้วน้องแหละ น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวพี่สิใส่ไก่เด้อ
อืม อ๋อนี่
น้ำเดือดแล้วบ่คะ
จ้าน้ำเดือดแล้วจ้ะ
อืม
ก็จะใส่ไก่ลงไปนะจ๊ะ
นี่ล่ะเนาะอัน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็น
ใส่ไก่ลงไปจ้ะ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังก็
ว้าใส่ไก่เลยติบัดนี้
จ้าใส่ไก่แล้ว
เลิศบัดที่นี่รอให้น้ำมันเดือดอีกรอบสิคะ
แม่นค่ะ
อืม
เฮาก็รอให้น้ำมันเดือดไก่มันสิสุก นั่นล่ะเฮาก็จั่งปรุงด้วยน้ำบักนาวแป้งนัวแล้วก็ใส่ผัก
จ้า จ้า โอ้จังซั่นช่วงรออยู่แลกก็สิไปหาฟ้อนงามๆถ่าก่อนสิไปหาจัดสถานที่ถ่าได้อคัน
จ้าจ้าจ้าโอเค
จ้าจ้าจ้า โอ้ยเดือดแล้วพี่ปิ๊ก
จ้าพี่ก็สิทำการปรุงด้วยบัดน้องแลเดือดละ
เออ เต้
จ้า
เออ
สิปรุงด้วยบัดสิใส่น้ำมะนาวกับใส่แป้งนัวลงไปเนาะกำลังเดือดได้ที่
อื ม อื
ไก่ก็สุกแล้วล่ะ
ม
เพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันเริ่มเดือดไหมสิมีฟองอากาศเด้ที่ตักออกแล้วนั่นเดี๋ยวมันสิบ่ฮู้
ใกล้สุกแล้วเต้ จ้า โอ้นี่ต้องตักฟองอากาศมันออกน้ำเพื่อว่าให้น้ำมันใส
จ้าแม่น ต้องตักออกน้ำ จ้าแม่นคันซั้นน้ำมันก็สิขุ่นมันก็สิบ่น่ากิน
โอ้ อื มันสิบ่น่ากิน
จ้ามันสิบ่น่ากิน นี่สิใส่น้ำมะนาวกันได้บัดนี้
อืม
ใส่น้ำมะนาวก่อนนะจ๊ะ
อ่า โอ้ยหอมสมๆเนาะ
ใส่บ่ใส่เบิด
<laughs> อืม
น้ำมะนาวแล้วก็
เวลาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ค่ะ
ตามด้วยแป้งนัวค่ะ
บัดผงนัว ค่ะผงนัวนะคะ
เพิ่นสิเตรียมเครื่องไว้พร้อมเลยเนาะเวลาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะ
แมน
แล้วก็ตามด้วยผักเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะผักค่ะ ก็มีต้นหอมกับผักชีหอมบ่คะนี่
แม่นค่ะ
แล้วเราจะเฮามากมันเถอะ
แม่นค่ะใส่ผักใบเลื่อยก็ได้แต่ว่าเรามีหยังในตู้เย็นก็คือเราใส่โลดนะ
แต่ว่าระหว่างผักใบเลื่อยกับผักซึ่งอันใดมันหอมกว่ากัน
แต่ว่าถ้าเป็นพวกจำพวกต้มพี่ว่าเป็นผักใบเลื่อยดีกว่า
อืมใบเลื่อยมัน
จ้ะ ใบเลื่อยกับขึ้นฉ่ายจะดีกว่านะถ้าเป็นพวก้ต้มนี่แต่ถ้าเป็นพวกต้มจืดต้มหยังนี่เราก็ใส่นี่ล่ะผักชีหอม
โอ ต้นค่อยต้นหอม
แม่นผักชีหอมนี่ล่ะแต่ว่าเรามีหยังอยู่ในตู้ก็คือเราเอาเก็บใส่เลยนะ
ต้นหอมซี่หอม แต่ว่าการแนะนำก็คือจังว่าเอาใบเลื่อย
จ้าแม่นผักใบเลื่อย
หอมใบเลื่อยหอมใบเลื่อยกับไอ้อัน
จ้า
ผักขึ้นฉ่าย
แม่นจ้ะใส่อย่างใดอืย่างหนึ่งก็ได้หรือสิใส่ด้วยกันก็ได้สินะ
อ ม อืม
ทำการปิดเตากัน เดือดได้ดี เดือดอู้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 
โอ้ยกลิ่นหอมแต่แซ่บ
อืม โอ้ยหอม
ตักเลยบ่
ท้องห้องจวกๆแล้วเดี๋ยวนี้มันจักโมง10 โมงแล้วบุ
เดี๋ยวตักเลยเนาะ
แงนตักกินเลยโลดคืออยาก
ตักเลย
อื
เบิ่งว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด
ม ต้องแยกถ้วยบ่คะ อันว่างอันใดเผ็ดอันใดบ่เผ็ดนี่ต้องแยกบ่คะ
โอ้ย
โอ้ยน้ำลายแตก เมื่อ <laughs> แม่จะมากินยิ้มมุยมุยยังสั่น
ภูมิใจมีความสุขเนาะเห็นน้องเฮ็ดกับข้าวแบบอยากกินอีหยังเพิ่นก็ให้กินทุกอย่างเอาโลดแหม
เออ จ้า
ก็เลยแบบอิ่มอกอิ่มใจภูมิใจเพราะว่า
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบบโอ้ยจังแม่นมีความสุขกับการเบิ่งน้องเฮ็ดกับข้าวอะนะ
อืม
อีหลีมีความสุขจากใจอีหลีเลย
อืม
เห็นเพิ่นเข้าครัวยามใดกับแม่นี่ก็ได้ไปยืนเบิ่งลางเทื่อก็บ่ก็แอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้บางเทื่อเฮาบ่
จ้า
นี่หน้าตาเราก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ
ได้เฮ็ดคลิปอะนะก็แอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอะนะโอ้ยจังแม่นเพิ่น
เป็นจังไดคะป้าตักออกมาแล้วขอ
ปาดเบิ่งหน้าตาเพิ่น
ป้า ป้า ขอเชยชมหน่อยค่ะ
แม่นี่ยกให้เบิ่งอ่ะ
ป้า ดโต
เป็นจังไดจ้ะ
ป้าเป็นตาแซ่บแท้เป็นตาแซ่บแท้
จ้ะ
เออ
โอ้ยเนาะอัน หม้อนี่ก็อัน
ได้ฝีมือจากกันพี่ปิกเนาะ
เออ แม่นหม้อนี้กันเป็นว่าเสร็จสิ้นในการต้มไก่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ต้มไก่มื้อนี้ก็อันได้กินต้มไก่จากอันน้องสาวอีกแล้วเด้อจากพ่อแม่พี่น้องแม่นี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อแม่นี่ก็ขอฝากช่องแน่ฝากช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุมเกแอดบ้านเสาวนีกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย